เลยพี่น้อง น้ำท่วมบ้านสาวบุปผาแล้วพี่น้อง โอ้ ท่วมไปแล้ว สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศนำเด้อ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวบุปผา Channel มื้อนี้เนาะก็ ฝนตกพี่น้องบ้านสาวบุปผาน้ำท่วมเนาะก็เลยสิมาถ่ายภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย นี่เลยพี่น้องน้ำท่วมบ้านสาวบุปผาแล้ว สาวบุปผาก็ได้พากย์เอาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเว้าตอนอัดคลิปน่ะบ่ได้ยินพี่น้องเพราะว่าฝนตกเนาะเสียงมันดังเนาะน้องเมฆเนาะ
แม่น
เป็นจั่งใดน้องเมฆ
โอ้ฝนตกแฮงขนาดพี่น้องเด้อตกแฮงอีหลีอีหลอจน
น้ำจนท่วมเรือนน้องเมฆกับสาวบุเนาะ
แม่น จนท่วมพี่น้องเอ้ย น้ำกระพุ้ยจนเต็มเนาะจากบ่มีเลยพี่น้องเอ้ย
จากน้ำกระพุ้ยบ่มีจนล้นเลยเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นนี่เป็นผู้เฒ่าของ น้องเมฆเองนะพี่น้องเนาะ
น้องเมฆ เบิ่งไหมพี่น้องน้ำกำลังไหลเข้ามาเรือนสาวบุปผาเลยน้องเมฆเบิ่งไหมคะ
อู้
ป๊าดต้องมาไหลเข้ามาตาดๆปานห้วยตาดโตนพี่น้อง
ไหลเข้ามานะพี่น้อง แม่น แม่น
<laughs> แบบไหลมันไหลมาแต่เจ้าของกับทางพี่น้องเพราะว่าท่อน่ะมันน้อยเนาะแล้วมันไหลผ่านท่อบ่ได้พี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น แม่นมันตันเนาะมันเถื่อมันขี้ดินแบบอิหยังเขาถีบลงหั้นนะพี่น้อง
ขยะ เด้ขยะอิหยังมันตัน
แม่นแต่มันตันเลยมันแบบ
มันก็เลยน้ำเข้ามาไหลเข้ามาเรือนสาวบุปผาพี่น้องเบิ่งดีกว่า
แม่น
น้ำท่วมเชโนพี่น้องน้ำท่วมเชโน ทางในที่น้ำไหลเข้าไปลึกๆหั้นเนาะพี่น้องเนาะทางห้องสุดพู้นเนาะแต่ว่ามันถ่ายบ่เห็นพี่น้องสิมีห้องนอนของอ้ายสาวบุปผากับ น้องสาวบุปผาเนาะ ถ้าฝนตกแบบนี้น้ำไหลแบบนี้มันก็จะท่วมเนาะพี่น้องทางในเนาะ เคยเทื่อหนึ่งเนาะอ้ายสาวบุปผานอนอยู่แต่ฝนตกกลางคืนหั้นนะพี่น้องเนาะแบบว่าบ่รู้เมื่อเนาะ ก็แบบว่าลอยเลยพี่น้องเพราะว่าเสื้อเนาะสองชั้นสามชั้นแล้วมันลอยคือเป็ดเนี่ยพี่น้องลอยอยู่หน้าน้ำเนาะอ้ายสาวบุปผาตื่นมาก็ตกใจย้านไฟช็อตเนาะดีแต่ว่ามันลอยอยู่พี่น้องแล้วก็บ่มีปลั๊กเสียบเนาะ ป๊าดพี่น้องเอ้ยเรือนสาวบุปผานะขนาดเลยในฝนตกนะเนาะน้องเมฆเนาะ
แม่น
กระเดียกระด้อพี่น้อง พ่อสาวบุปผาก็แปลงทางอยู่เนาะ แปลงทางน้ำพี่น้องเอ้ยให้มันไหลออกแต่เรือนแต่มันก็ยังบ่ไหลออกเนาะมันไหลเข้าคือเก่า
อืม
น้ำท่วมแล้วน้ำท่วมแล้ว
น้ำท่วมน้ำท่วมเพื่อน
น้ำท่วมเชโนแล้วน้ำท่วมเชโนแล้วพี่น้อง
แตกแล้ว มาพ่อที่เราพี่น้องเอ้ย
น้ำท่วมเชโน น้ำท่วมเชโน น้ำเหมือนจะเต็มกระพุ้ยเลยพี่น้องน้ำเต็มกระพุ้ยเลยเนาะ แล้วคลิปนี้ก็ขออนุญาตเอาดังนิดหนึ่งนะพี่น้องเนาะ นี่เลยเนาะพี่น้องเนาะพื้นเรือนของเราก็น้ำเต็มกองตารางพี่น้องท่วมเข้ามาทางตารางเลยเนาะ เห็นบ่น้องเมฆน้ำน่ะท่วมเต็มตารางพุ่นน่ะ
อืม แม่นเพื่อนก็แบบ
ป๊าดโตพี่น้อง
ซ่านก็แบบดังฮักเลยพี่น้องเนาะดอกเลยพี่น้อง
ซานสู่ชีวิตพี่น้องซานสู่ชีวิตอันนี้แหละเนาะห้องน้ำสาวบุปผาเนาะที่สาวบุปผา
แม่น แม่น
อาบน้ำแต่ละมื้อเนาะ
แม่น
อาบน้ำถ่ายเบา
แม่น บางเทื่อที่ผู้พาก็เกือบล่มลุบเนาะพี่น้องเนาะแบบล่มเนาะ
ลงนี่เลยเนาะ แม่นบางเทื่อก็เกือบล้มเพราะว่ามันดอก
แม่นบางเทื่อมันก็มื่นพี่น้อง
แม่น
น้ำท่วมเนาะพี่น้องเนาะน้ำท่วมเชโน เด้นี่ก็
บ่เฒ่า
แม่นพ่อเฒ่าเนาะแล้วก็จะแปลงอยู่เนาะเนาะ
แปลงบ่อยากให้น้ำเข้ามาเรือนแต่มันก็ยังเข้าเนาะพี่น้องเพราะว่า
แม่น แม่น
น้ำมันหลายแรง
หลายแรงแล้วเนาะเนาะแถมตกแรงอีก อาเมฆก็อยู่ตารางกับแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> น้องเมฆจักแล่นลงตอนใดพี่น้องเอ้ย
แม่น
เลี้ยวมา
น้องเมฆก็เต้น <laughs> พี่น้องน้องเมฆดีใจ
<laughs> ดีใจหยัง
บ่ฮู้พี่น้องมันดีใจแบบ น้ำท่วมพี่น้อง
<laughs>
ยังบ่เคยในเฮือนน้องเมฆยังบ่เคยน้ำท่วมแบบหลายขนาดนี้
บ่ว่าดีใจน้ำท่วมเรือน
บ่ดีใจ
น้องเมฆก็เป็นคนอันนี้พี่น้อง
แม่นพี่น้องน้องเมฆมันดีใจนี่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าน้องเมฆดีใจคือดีใจว่าที่เห็นว่าน้ำนี่
ฝนกำลังสิเซาตกบ่ <laughs>
ท่วมแม่นแต่ฝนกำลังสิเซาตกเด้แบบท้องฟ้าก็เริ่มแบบแจ้งสว่างออกสว่างออกเนาะพี่น้องเนาะ แม่ก็ขึ้นมาแล้วตอนนี้
เรือนสาวบุปผาก็เปียกเบิดพี่น้องบ่ว่าจะเป็น ทางนอกแล้วก็ทางในเนาะอันนี้ก็เป็นส่วนทางนอกเนาะพี่น้องเนาะที่เปียกเนาะพี่น้องเนาะ เปียกเบิดพี่น้องสาดก็เปียกเนาะนี่เลย ตามรีวิวเลยพี่น้องซานก็เปียกเนาะ เพราะว่าฝนน่ะมันพะพี่น้องเนาะน้องเมฆเนาะ
แม่น
ฝนทั้งแรงทั้งพะเข้ามาพี่น้องเอ้ย ปล่อยฝนเฮ็ดให้เราเปียกไปเลย
ตอนฝนตกมาน้องเมฆก็เอาผมกบหัวเนาะเหมือนในบ่อนนอนพี่น้อง
น้องเมฆลี่พี่น้องเอ้ย
แม่นน้องเมฆก็ย้านเนาะพี่น้องเนาะเสียงก็ดังน้องเมฆก็ต้องเอาผ้าห่มกบหัวเนาะพี่น้องเพราะว่ามันดังโพดเนาะพี่น้องเนาะ
เปียกเบิดพี่น้องนี่คาผ้าลีตังซื่อๆจั่งบ่เปียกแรงเนาะ
แม่น
ถ้าว่าบ่มีผ้าลีตังนี่แม่นเราบ่มีหม้องอยู่เลยพี่น้องเพราะว่ามันเปียกหลายเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
นี่ก็เป็นผ้าลีตังผ้ากันฝนเรือนเราเนาะพี่น้องเนาะ
นี่บ่มีไผตั้งเลยแย่เลยพี่น้อง
แม่น บ่ได้เปียกแต่ทางนอกเนาะพี่น้องเนาะทางในเราก็เปียกนี่พี่น้องสาวบุปผาสิพาเข้าไปเบิ่งเนาะ นี่เลยพี่น้อง ที่มืดๆนี่คือน้ำเนาะบ่แม่นมันมืดเด้อพี่น้องที่ดำๆนี่คือน้ำมันเปียกมันพาเข้ามาเนาะ พาเข้ามาเลยพี่น้องโอ้ตะ เปียกเบิดบ่นอนสาวบุปผาน่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิไขป่องเอี่ยมให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่เลยบรรยากาศดีมากเลย <laughs> มีต้นสีดาด้วยพี่น้อง มีต้นสีดาด้วยบ่นอนสาวบุปผา เปียกพี่น้องเสื้อก็คือเปียกไปครึ่งหนึ่งเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อแลงนี่สาวบุปผาสิได้นอนซุ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เปียกเบิดเลยตาอีต้นพี่น้อง ตาอีต้นน้องเมฆ
ได้จนสมุพี่น้อง
<laughs> เปียกเนาะน้องเมฆเนาะนี่
แม่น
เปียกเนาะดำๆนี่พี่น้อง
สีดำนี่แปลว่าเปียกเลยพี่น้อง
น้องเมฆถอยออกอย่าบังไฟ เออนี่ เปียกเนาะอันนี้นี่เด้เปียกพี่น้อง เปียกมาเลยบ่นอนสาวบุปผาเนาะ นี่ก็เสื้อผ้าก็ซุ่มเบิดพี่น้องเอ้ย เสื้อผ้านี่ก็ซุ่มเบิดเนาะ ซุ่มเบิดเสื้อผ้าเรานี่ เปียกเบิดพี่น้องเอ้ย ซุ่มเปียกเบิดเลยมันพาเข้ามาเนาะ พี่น้อง นี่น่ะ นี่น่ะ มันพามาจากทางเทิงพู้นเนาะพี่น้องเนาะนี่ๆๆๆบ่อนมันพาเด้เด้ ระวังนี่นำเนาะ มันพาเข้ามาฝนมันพาแรงพี่น้อง พาเข้ามาตามนี้เลยเนาะ แล้วเรือนเราก็หลังคาก็รั่วพร้อมพี่น้องมีคุตรงน้ำเนาะ แล้วก็น้ำเต็มแล้วจัก ยังมาจอบเหมือนกันพี่น้อง โอ้น้ำลายเลยเนาะจักหน่อยสิได้ตักออกเด้อนี่พี่น้องเอ้ย บ่ซั้นมันสิตกใส่หัวเนาะ ตกใส่หัวตกใส่หมูกเปียกเลย ว้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ถือว่าฝนตกแรงหลายเนาะมื้อนี้เนาะ ตอนนี้ก็เริ่มเอื้อนแหน่แล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เริ่มเอื้อนแหน่แล้วเนาะฝนเราเนาะ บรรยากาศหลังฝนเอื้อนก็จะประมาณนี้เลยพี่น้อง ต้นบักสีดาเราก็แมงเบิดนะพี่น้องเนาะเพราะว่าฝนตกห่ำนี่แหละมันเน่ามันเน่า โอ้โพดว่าฝนมื้อนี้แรงอีหลีพี่น้องเอ้ยทั้งแรงทั้งพระเลย นี่เนาะพี่น้องเนาะทางลุ่มน้ำก็จะท่วมประมาณนี้เลยพี่น้อง ท่วมเลยเนาะเรือนสาวบุปผานี่ ท่วมไปฮอดพู้นเลยเนาะพู้น พู้นเลยพี่น้อง สุดเลยเนาะท่วมหมดเลยพู้น เออพี่น้องเอ้ยฝนน้ำท่วมอีหลีมื้อนี้นะ สำหรับคลิปนี้เนาะสาวบุปผาและน้องเมฆก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่ ผลกระทบแห้งขนาดนะพี่น้องมือนี่ค่ะ
แห้งๆมื้อนี้แห้งหลายพี่น้อง
จากกระพุ้ยที่บ่มีน้ำนะพี่น้องเต็มเลยล้นเลยพี่น้อง
ล้นเลย
ยอมแห้งอะไรพี่น้องมือนี่ค่ะแบบนักแห้งอะไรรอนักกว่าแต่ก่อนแล้วพี่น้องเนาะ
ฝนหนักแล้วก็มันพระพร้อมเนาะพี่น้องเรือนชานเปียกหมดเลย
แม่น
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อน้องเมฆสบายด
แม่นสวัสดีบ๊ายบาย
ีบ๊ายบาย